เนี่ยอย่างที่ว่าการมหาราชมหา
มหาราชเพราะว่ากันกันนี่เกี่ยวกับของพญาสลีสนใจปุ้น
ข้าพญาสนใจขนาดนั้น
นอนอยู่ในปราสาทลาดปุรีลาตีนั่นไกลลุงพญาคุงฟันหันที่ฟันหันเพราะยังเทวดาเพราะว่าจุจกเอาละอ่อนสองคนตะกี้ไปน่ะสนาตีสองหน้าป่อเพิ่นแหมกำ
พระเวสสันดรอดจำได้นะเพราะจะถอดดาบฟันนะ
แม่ละ บุ๊บสองหน้าป่อเพิ่นแหมกำสุดท้ายมาแล้วปุ๊บเอาลูกขึ้นไปก็ไปมัดไปปืนก็ไม่ปุ้นตัวเก่ากลัวตายเกลียเนื้อ ขึ้นนอนอยู่งาไม่สุมกันมัดเปีหอยละลอนไม่ต้องลุ่มลองคือว่าเแต่นาบุญเทววุฒิกัดลงมาเป็นพระเวสสันดร
ครับ ครับ
เทวดากระแหงแปลงกายมาเป็นพระนางมาทีมาบีบมากั้นมานวดมาโปมาหาตีละอ่อนสองคนนี่เจ็บตีโดนบุกตีน่ะหายเนี่ย
กล่อมเพื่อรับลูก
เออก่อนเมื่อรับเฝ้าเต้าแจงแจงก็เอาบ่วงเขี้ยเขาซุปไปยังเก่ากำมันพอจะถึงเมืองอ่าเกลิงคลัดนะนะโดยเทวดาดลมาดานให้จุจกหลงตาง
ครับเมื่อวันที่หลง
สดไปเมืองสีปีปุ้น
เมื่อวันที่หลงนั่นเป็นราตรีกลางคืนเปิดว่าสิ่งคนเฮาเนี่ยเทวดาสังหรณ์หรือว่าสิ่งนิมิตมาในคำฝันว่าคนเฮาคนธรรมดาฟ้าราชาจันหลัก
ครับ ครับ อืม
ฝันนั่นจะเกิดก่อเกิดเป็นไปในความดีหรือไม่เออเป็นข่าวดีหรือไม่
อืม แม่เนาะ อืมฝันไกลแจงโล
คัน ขณะนั้นพญาสนใจกับนอนบรรทมอยู่ใน หอปราสาท
ตามธรรมดาคนเรารับมาถึงมีหน่อย
พญาสนใจรับแต่รับว่าถ้ากินข้าวแรงอิ่มจะเสียเท่าเลย เสนาอามาตย์เหล่าขวัญ เป็นพญานี่ก็โขนก็หนอก
เฮ้ย
ยังบ้า
สะดุ้งตื่นนะกะ
ในขณะนั้นพญาสนใจสะดุ้งตื่น
โอ้เต้าจันเนี่ยติ๊กอันนี้เลย
พระองค์ยังยังพังหน้าเป็นสี
รับประทาน
สีเป็นแจง
แม่นแล้ว
ลำเดียวนี้โฮก็ไปเป็นลูกหลานกษัตริย์จะเอาไปยังยัง
ข้าจะเอาไปเป็นข้าทาสข้าใจบริวาร
บังอาจ
หืม
พระใดยังไง
กันลูกหนีกับมาบังอย่างนี้
มาได้ นี่พอจะขึ้นของราชวัดนานี่เจ้า
เออ
จารีเป็นลูกหัวใจหลานกษัตริย์
ข้าขอมาแล้วพญาถึงจะเป็นพญากระจ้างแต่พระเวสสันดรผงคือข้า
ข้าจะไทยขึ้นมีแต่เหือกาบ้านะ
เราอ่อนปัจจัยนี่
โอ้ไว้ขนาดนั้นเป็นเหือ
จ้างร้อยมาร้อยงัวร้อยควายร้อย
ปลากระป๋อง
ร้อยกอป๋อง
นมกล่อง
ร้อยกอง
หอม
เลี้ยวแกน
เอาหมด
เอาหมดอ่ะ
ถ้าจะเอาแน่ข้าก็จะไทยขึ้น
แล้วไม่ยิง แล้วไม่ยิง
จูซ่งขจายมามึงตายไปกำจบเฮ้ย
อ่ะเข้าใจไหมเห็นไหมโจโจกเนอะ
เทงละไม่
เออ โจโจกมันจะมาตายกันทำผูกเนี่ยสนาทั้งหลาย
ห้ามยกเปิดตัว เมื่อเอาอย่ามากินซูซ่ง ไม่ออก อืม ไม่มันเริ่มอย่างที่เขาพัฒนาการเนาะ ผมอย่ามาหมาหลวกว่ะ
เหรอ ข้ายิงข้าใจอย่างไรหลายร้อยละบาทใจของน้อยก็มีนักเหมือนกันน่าเป็นละนาบุญละของว่าปู่พามข้ายิงข้าใจก็ได้หลายขนาดเพราะว่าเงินทำกรรมแก้วเหมือนกันปาเธอปู่พามถึงใจดีมากมากข้ายิงข้าใจมาจ้างล้อหลายร้อยขนาดอย่างดีใจมากมากแถมมาคำมีข้าวผัดแต่เจ้า
อ่ะ
พูดแล้วก็ พอดีนะวะยังตุ้ยๆผู้ผาเหมย ข้ามมากะข้ามมาแล้วจะยังละกะตังเหมือนกันจะกินอาหารของกินลำลำ ปู่พามได้รางวัลดังอันข้ายิงข้าใจหลายร้อยหลายปันกินอาหารลำลำอย่างมาสุขใจลำ <laughs> เดี๋ยวก็จะกินข้าวนะ พยายามก็เดี๋ยวเจ้าละ
ปนว่าโปพามไม่ลงปนว่าโปพามาเทามานะกินแต่กินว่ากินตังลาแพนต้าตังโอวันตินตังวิตามินแกนบะขามควากินตังอาลาบชา
ล้มไปก่อนเนอะ
ระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เม
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณ
ด้านหน้าก็ได้นะ
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เดินเข้าไปเลยนะ ด้านหน้าก็มี
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญพันเอกวิชาญศรีภัทรางกูร
ธัมมากตเมธัมมา กุศลายสมิงสมเย
กามา
วจลังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตัง
รูปารัม
มนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาภารัม
มนัง
วาธรรมารัมมนังวายังยังวาปนาราภตสมิงสมเยภาโสโหติอวิ
เขโก
โหติเยวาปนาตสมิงสมเยหันเยปิอาธิปติจะสมุปปันนา
อโรปิโน
ธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขัน
โทสัง
ขาราขันโทวิญญาณขันโทตัทธกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปัง
อติตา
นาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตัง
ยังหุ
เรวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิเป
วายัง
อุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสัง
หิตัง
อสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสัง
หิตัง
สัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโย
เตนะสัมปโยตัง
อสังฆหิตังชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญ
ญาติ
อินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุต
โตอสมยวิโมโต
กุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรั
คณาปาโภ
ปุถุชโนโคตระภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโน
นิยโตอนิยโต
ปฏิปันนโกภเรติโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกา
ตปรมา
เทนาติอามันตายโยชาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิชาชิกา
ตปรมาเทนาติอามันต
ายโยชาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิชาชิกาตปรมา
เทนา
เตนะวังวาตาเพอาชานาหินิขหังหันจิโภคโล
อุปลามหติสา
ชิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตาเพโยชาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโล
อุปลามหติสา
ชิกาตปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลธรรมาสัพเพเตกุสลมูลาเยวา
นา
กุสลมูลาสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลา
ธัมมาสัพเพเตกุสลามุ
เลนะเอกมูลาเยวาปนากุสลามุเลนะเอกมูลาสัพเพเต
ธัมมา
กุสลา เหตุปัจจโยหารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนัน
ตรปัจจโย
สมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจ
จโยอุปเน
กราบอาราธนาพระสงฆ์ได้พิจารณาข้าวครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
พระสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจบแล้ว ผู้ช่วยศาสนพิธีกรเก็บภาพมุสาโยลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เด คายุโกภวะอภิวันทนาสิเล
ถวายปัจจัยพระสงฆ์รูปที่หนึ่งเรียนเชิญ คุณสุดาทิพย์มุนอ้ายหัวหน้าหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำปางครับ ท่านที่สองเรียนเชิญ คุณสุวราพงษ์ปัญญาเนตรแรงงานจังหวัดลำปาง ท่านที่สามคุณทิติพรจินดาหลวงอดีตนายกเหล่า เหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง และท่านที่สี่รองศาสตราจารย์ดรปริเยศศิริสวง รองอธิการบดีฝ่ายบริหารผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์เจษฎาทองสุขผู้อำนวยการสำนักงาน ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้มอบเป็นปฏิกรณะแด่ศาสนพิธีกร ผู้มอบครูอาจารย์นะครับเป็นประเพณีล้านนาครับ ลำดับต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนาเรียนเชิญตัวแทนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกท่านได้กรวดน้ำเพื่อที่จะอุทิศ กัลปนาผลบุญน้อมถวายแด่ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมลังการ พระสงฆ์อนุโมทนาณบัดนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี โยโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจั ตารโอ
ธัมมา
วัฏันติอายุวันโน สุขังพ ลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเม
เปตานัง
ทักขินังทาชาปุเพกตมโนสรังนหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา
ตัง
เปตานามาทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักขินัง
ทินตา
สังฆัมหิสุปฏิทิตาทิครตังหิตายาสถานโสอุปกรรม
ปฏิโสยา
ติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจกตาอุราราภรัญจะภิกขุนมโนปทินนัง
ตุมเหหิ
ปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัม
ปพุทธา
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว
ตาสัพ
พธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
รังรา
คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ บัดนี้พิธีทางศาสนาได้เสร็จสิ้นลงก่อนที่ทางหน่วยงานต่างๆจะได้นำ ปัจจัย ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญงานพระราชทานเพลิงศพโดยถวายผ่านหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรมรักษาการเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงและหลวงพ่อจะได้กล่าว อนุโมทนาขอบคุณพระเถรานุเถระและขอบอกขอบใจญาติโยมต่อไปนั้นเราก็จะไหว้พระเป็นประเพณีโบราณ ของล้านนาเสียก่อนครับ นอบน้อมทุกท่านได้ประนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภ วะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ